วันนี้เราจะมาทำสบู่สมุนไพรกันนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
มี มะขามเปรี้ยว ขมิ้น แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดแถวตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครูตุ๊ก
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนคะอ่าวันนี้นะคะครูตุ๊กก็จะมา พานักเรียนนะคะทำสบู่เหลวสมุนไพรนะคะ โดยเราจะใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในท้องถิ่นของพวกเรา อยากทำกันหรือยังคะ
อยากแล้วค่ะ
อ่าอยากทำกันแล้ว ทีนี้ถ้าอยากทำกันแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ มาขยับกายขยายสมองแป๊บหนึ่งนะคะ หลายๆ คนรู้จักเนาะมือมือนะคะอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม มือมือมือตบตาตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตาตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตาตบไหล่ตบมือตบมืออ่ะอีกรอบนึงนะคะ มือมือมือตบตาตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตาตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตาตบไหล่ตบมือตบมือค่ะเร็วๆนะคะมือมือมือตบตาตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตาตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตาตบไหล่ตบมือตบมืออ่ามีหลายคนทำไม่ทันนะไม่เป็นไรนะคะ อ่าพร้อมพร้อมสำหรับการเรียนรู้สำหรับวันนี้หรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่พวกเราทำสบู่สมุนไพรเสร็จนะคะ ในวันนี้ครูก็จะแบ่งให้พวกเราเอาไปใช้ในครัวเรือนของตนเองด้วยนะคะ อ่าอยากได้ไหมคะ
อยากได้ค่ะ
อยากได้ อ่าวันนี้เรามาดูว่า วัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการทำสบู่เหลวสมุนไพรมีอะไรบ้าง อ่าก่อนที่จะไปทำนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นภาพของพี่ๆนะคะที่ เขาทำสบู่สมุนไพรนะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ พี่ๆได้เอาไปจำหน่ายในชุมชนของพวกเรานะคะ สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะคะ ตัวเองมีเงินค่าขนมนะคะ จากที่ มะขามวันนี้นะคะ สบู่สมุนไพรเราจะใช้สมุนไพรอยู่สามตัวนะคะอ่ามีอะไรบ้าง อ่าก็มาดูนะคะไอ้คุณขยับเข้ามาก็ได้นะคะ อ่ะตัวแรกสุดนะคะก็จะเป็นอะไรคะทราบไหมคะนักเรียน
มะขาม
มะขามเราเรียกมะขามอะไรคะ
เปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวนะคะเป็นมะขามในรูปของมะขามเปียกนะคะก็คือเอาเมล็ดออกแล้วนะคะตรงนี้อ่ะมาดูสมุนไพรชนิดที่สองของวันนี้คืออะไรลูก
ขมิ้น
ขมิ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายคืออะไรคะ
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะคะก็คือวันนี้จะใช้สมุนไพรอยู่สามตัวด้วยกันนะคะซึ่งเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายๆในท้องถิ่นนะคะอ่ะขยับไปด้วยเอาหลายๆมุมนะคะอ่ะเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายๆในท้องถิ่นของพวกเรานะคะก็คือ นักเรียนสามารถที่จะ
โอ๊ย
หาตามครัวเรือนของบ้านเราได้นะคะทุกครัวเรือนน่าจะมีเนาะมะขามเปียกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีเราก็หาได้ง่ายท้องถิ่นเรามีนะคะอีกตัวหนึ่งขมิ้นขมิ้นอันนี้เป็นขมิ้นชันนะคะอ่าในท้องถิ่นเรามีไหม
มี
มีเคยเห็นต้นมันไหมคะ
เคยค่ะ
เคยอ่าก็คือคราวที่แล้วเราทำสบู่ก้อนไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูได้บอกสรรพคุณของแต่ละตัวไปแล้วนะคะวันนี้เราจะทำสบู่เป็นสบู่เหลวนะคะซึ่งวัสดุอุปกรณ์สมุนไพรมีสามตัวนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยในวันนี้ก็คือเป็นสารเคมีที่ใช้ในการทำสบู่นะคะก็คือ เป็น เอ ดี ยี่สิบห้า นะคะ เอ ดี ยี่สิบห้า ตัวนี้เราสามารถสั่งซื้อได้นะคะทั่วๆไปนะคะก็คือสามารถซื้อได้ใน Shopee Lazada มีขายนะคะ กิโลละประมาณ เก้าสิบบาทนะคะหนึ่งกิโลนะคะตัวนี้นะคะสามารถทำสบู่ได้ หลายขวดทีเดียวนะคะวันนี้เราก็จะมาทำสบู่จาก ตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะวันนี้ก็จะมีกลิ่นน้ำหอมที่คุณครูชื่นชอบนะคะวันนี้ชอบชอบกลิ่นมะกรูดนะคะก็จะเอากลิ่นมะกรูดใส่ลงไปด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะวันนี้จะมีเกลือนักเรียนสงสัยว่าเกลือมาทำอะไร เกลือมาใช้ทำสบู่เหลวนะคะเพราะว่าตัวเกลือ